สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน เป็นยังไงครับ มันเป็นอย่างคำที่ตัวเองสาปแช่งไงครับ มันเข้าตัวเองครับทีนี้นะ มึงห่มขาวกี่วัน ฮะ มื้อหนึ่งบ่ เป็นจั่งใด อดเอาหั่นกะเนาะ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง อะไรที่มันสาปแช่ง มันร้อน มันรนไงครับ ตอนนี้มันเข้าตัวมันเองหมดไงครับนะ นี่แหละครับพี่น้อง FC นะ แสดงว่ามีคนห่มขาวเล่านิทาน
ไปแซงเขาว่าให้ฮ้อน ให้ลม ให้ร้อน ให้ลุ่ม
ให้ร้อนให้ลุ่ม
ใส่ขาวน่ะ เออ
แสดงว่ามีคนใส่ขาวบ่ ไม่ มันไปสิใส่สมัยมากาก <laughs> เออ มากากมันก็ใส่ขาวหมดเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> แต่พอมันฮ้อนมันอุ่นเด้อเนาะ
ฟ้าวออกมา
โอ้ย
พระแม่ธรณี พระแม่ธรณี
พุ่นน่ะ เออ ตัวแม่ธรนอก
ธรณี มันฮ้อนหนเด้อ มันฟ้าวออกมาเว้าเด้อ
ฟ้าวออกมาเว้าบัดนี้ฮ้อนหนนะอาจารย์ บ่ได้เว้าครับ ปานอภร ปานอบอนสีปากครับบัดนี้ โอ้ย ทาแล้วทาอีกอยู่ครับ พี่น้อง FC นะ มันจะทาแทนลิปสติกหรือเปล่า
ฟ้าวใส่ห่มขาวเด้อมื้อนี้ก็ได้
ฟ้าวใส่นะครับ พี่น้อง FC นะ โอ้ย อาการร้อนรุ่มทันทีเลยนะ <laughs> เป็นเดือดเป็นร้อนเลยนะครับ พี่น้อง ว้ายครับ ออกมาเว้านิทานบัดนี้ จักตอนใดเป็นตอนใดครับบัดนี้ เว้าเบิดมื้อครับ บัดนี้ไปสาปแช่งผู้นั้นผู้นี้ บัดจักจักตอนบัดนี้ เดี๋ยวมีตอนต่อไปนะคะ โลดได้บัดนี้
เว้านิทานแล้ว
เว้านิทานครับผม
ย่านคำแซงบ่ฮอดเจ้าของ
ย่านความแซงบ่ฮอดเจ้าของ มึงนินทา มึงสาปแช่งตัวเองมึงแน่นั่น นี่แหละครับ เบิ่งเอาครับบัดนี้ อาการมันก็ร้อนรนไงครับทีนี้ เข้าตัวเองหมดไงครับนะ ว่าจะไปเฮ็ดของใส่เขา แต่มันเข้าตัวเองไงครับทีนี้ สิ่งที่มึงสาปแช่งนั่นน่ะ ให้เขานั่นน่ะ มันเข้าตัวมึงเองหมดเลยนะ ไปสาปแช่งเขา คนที่พูดนิทาน แต่ตัวเองมึงลืมคิดว่ามึงโพสต์ใช่ไหม
เออ
ว้ายนะครับ ลืมหมดเจ้าของโพสต์เลย
บ่ได้เหิงคือลืมไวแท้
เออ นักเสี้ยมประจำหมู่บ้าน ว้าย คือลืมไว้ลืมว่าแต่เนาะ เว้าให้เคล็ดให้เขาหัวขวัญเด้เนาะ บาดนี้ <laughs> เออ ถ้าตัวเองไม่เล่านี่ก็จังพอว่าได้เด้แม่นบ่ ตัวเองบัดเสือกมาเว้าอีกซ้ำนะครับ
ตะกี้บ่เว้าจักเทื่อนิทานนั่นน่ะ
มันบ่พอฮอดชั่วโมงครับพี่น้อง FC
แซงปุ๊บ คือจะเว้านิทานปั๊บ นั่น มันหมายความว่าจังใด
เออ เออ อดได้บ่พอชั่วโมงครับ เอาเลยครับ บัดนี้เข้าเจ้าของล้วนๆเลยครับ บัดนี้ อาการมันร้อนรน มันร้อนรุ่มนะครับ ห่มขาวจังมื้ออีหล่าเอ้ย เออ ที่หนูได้ห่มผ้าขาวไปนั้นนะ ขอให้บุญกุศลนะ <laughs> ฮ่มมื้อเดียวนี่นะ โอ้ย ไปใส่บาตรกะด่าออกมาแต่ปากวัดครับบัดนี้ ยาคูกะย่างซ้าก็ฮอดด่าพุ้น เขาจะไปปล่อยคนครับผม ขึ้นไลฟ์สดแต่เช้านะครับ แต่ 6 โมงกว่านะครับเนาะ เนี่ย บักขัวเหลื่อมมึงเอ้ย มึงคือซ้าเนี่ย มึงจะสแต็กอยู่บ่ข้าว เพิ่นว่าครับผม ยาคูก็ว้ายครับ ฟ้าวแล่นใส่แหละครับบัดนี้ นะ ยาคูก็งงหมดแล้วบัดนี้นะ จักสิหลบเข้าวัด จักสิย่างไปทางหน้านะครับ งงไปหมดเลยนะครับ วันนั้นเนาะ หมาก็เตะหมาใส่ละขัวเลยแหละครับ หมาก็ด่าทันทีเลย นี่แหละครับ อาการมันร้อนรนไงครับ ไปใส่บาตรมื้อแรกซ้ำบัดนี้ นิทานครับผม <laughs> แม่นะครับเนาะ นะ
ข้าขอสาปแช่งอสุรกายใต้ซากสัตว์
นั่น
มันอุบัติสิงรูปกายคล้ายมนุษย์ว่าซั่นเด้
นั่น
รูปลักษณ์สุดอัปลักษณ์ความควรรักษา
โอ้ กลอนนี่มาแต่ไสเด้ อันคุณแม่แต่งให้บ่
ผิวหนังหน้าเหี่ยวห้อย ด้อยค่าคน เขามันหมด
เขาหมดบัดนี้
รูปอัปลักษณ์
คำกลอนบ่คือเด็ดแท้เนาะ คือแต่งเป็น
รูปลักษณ์เนาะ สุดอัปลักษณ์ รูปลักษณ์สุดอัปลักษณ์ควรรักษา <laughs> ผิวหนังหน้าเหี่ยวห้อย ด้อยค่าคน
นั่น
ด้อยค่าคนก็แม่นไผล่ะคะ
นั่นบาดนี้
<laughs> เออ เขาเว้าอยู่หมดบ้านหมดเมืองหมดประเทศอันนี้
เขาเจ้าของหมด บัดนี้อาการหนักแล้ว ว้ายครับพี่น้องเอฟซีนะ
ว้า ตอนนี้โบท็อกซ์ก็เอาบ่ได้แล้วนะคะ
เอาบ่อยู่
ผิวหนัง ครับ หน้านะ รักษาเนี่ย อันรูปลักษณ์เนี่ยเด้อ
ครับ ตีนกาทำให้น่าสงสัย
<laughs>
ไม่รู้ยังไง ไม่รู้ว่าโกรธหรือยิ้ม
เดี๋ยว ผู้ใดเป็นผู้แต่งกลอนอันนี้ คือจังด่ากันเองวะ
มันไผแต่งให้ไผเด้ เอามาแต่ไสบทกลอนนี่เนาะ บัดนี้เนาะ
เอามาจากอีหงอกบ่
อีหงอกหั่นล่ะ
ด่ากันเองบ่ว่า แซงกันเองบ่
เข้าวัดมื้อเดียว โอ้ เป็นฟืนเป็นไฟเลย มันเป็นจังไดวะ มันคือมาแต่ใส่บาตรยกๆ บัดนี้ หมาผัดปล่อยคนแล้วครับบาดนี้ โอ้ย แต่สิได้บุญหลายเนาะ ข้อยว่าเนาะ <laughs> เออ ไปสาปไปแช่งเขาบ่ทันได้เหิงครับ บัดนี้เจ้าของลืมข้าวละมาครับผม มาเว้านิทานครับ ตอนหนึ่งตอนสองเลยครับ ปานสาปแช่งเจ้าของเลยนี่
แต่ก่อนคือบ่ได้อยากเว้าจักเทื่อ
แต่ก่อนคือบ่เคยอยากเว้าเนาะ โอ้ สาปใส่มันเองอันนี้เนาะ
โอ้ย กูย่านบ่ทัน กูย่านบ่ทัน ย่านรับบ่ทัน กูฟ้าวเว้าเลย
ฟ้าวเว้าเลยบัดนี้เนาะ โอ้ ย่านบ่ได้รับ
เออ
อ๋อ ได้ข่าวดึงพระที่วัดมาแซะ หรือพอลลี่ได้ยินจากช่องบางช่องในสี่กอง ว้าย พระองค์สงฆ์องค์ข้าเจ้าก็บ่เว้น
เว้าแล้ว
คิดเบิ่งว่าสิว่าหยังพี่น้องเอฟซี เออ ยาคูเขาสิไปหาเป็น
สิให้ไปนิมนต์อีหยัง
สิไปให้นิมนต์จั่งใดให้มันยากเฮ็ดหยัง
ฮู้ว่าเฮือนบ้านใดเฮือนใดมีงานก็มาโลดแล้ว สิให้นิมนต์เฮ็ดหยัง บัดยามไปบิณฑบาตว่าขึ้นย่างอันเรียงแถว <laughs> ก็เว้าจั่งซั้นตั๊ว เว้ากระทบยาคูตั๊วนั่น
ขนาดอันสิไปเชิญ สิให้ไปนิมนต์ให้ไปเชิญหยังกะดักกะดอเนาะ ฮู้จักว่าเฮือนมีงานก็มาเด้อเนาะ ผัดลงมาใส่บาตรน่ะนะ ญาติกันลงมาเกิบก็บ่ใส่ บัดย่างวึ่นวึ่นลงมา บัดว่า คือบ่หาตัวเชิญ ผัดอะ โอ้ย ตายนะครับ <laughs> พระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามันก็บ่ได้เว้นครับนะ มึงสิไปใส่กะอย่าดอกนะ นะ ไปนุ่งขาวมื้อหนึ่งกับ โอ้ย นะครับเนาะ จะได้บุญหลายเนาะ นะครับเนาะ <laughs> ใส่พอมันคือเนาะนะ เนี่ยนะ มันอีบุญบ่มีก็มาบัดนี้ โอ้ย มากากแต่สิยุบเนาะ มันใส่ขาวแม่
ใส่ขาว
แขนมากระตุด
เห็นแต่มากากแล้วใส่ขาว
มากากแขนมากระตุด มาตอนไหนก็เฮาก็โปรตีนนี่ครับ บัดนี้มันบ่หนักคอ บ่จ้องลง จ้องลงเลย <laughs> มันหนักมากระตุดเด้ครับ ตอนไหนก็หาโปรตีนนี่ครับ <laughs> มากระตุดด้วย มันหนัก มันจ้องลงมานี่ครับ บัดนี้ โอ้
ยังมากระตุด
นะครับเนาะ อันคือลูกกลมๆ อะนะครับ มันมาแขวนคอเพิ่นน่ะ สองเส้นครับ บัดนี้จ้องลง
เขาเอิ้นว่าประคำ
ประคำน่ะนะ ประคำ
มากระตุด
โอ้ย นะครับ กากแล้วสิยุบไปเนาะ
ประคำ ประคำ
ใส่ปะตอนในมันเม็ดแต่ประหาโปรตีนนี่ครับ ลูกประคำหมอ ใส่ปะใส่สองเส้น บัดนี้ยาวบัดว่าหนึ่ง บัดนี้หมอจองยกเข้าไปอีก
มากระตุด
ไอ้ย่างไปหัวเพิ่นด่วนแล้วครับ <laughs> โอ้ย ตาย ตายนะ
อ๋อ แซะ เรื่องแฟนเก่านะต่อบอก โอ้
ไปแซะเขาครับผมนั่นนะ เอานะครับนะ ถ้าเบิ่ง